ปลาหมึกอยู่ไหนวะหาปลาหมึกใหเจอแล้อยูนไหนวะมาอยู่ไปล้อยู่ลไป อะไรวูฟี่วูฟี่วะไปขอขอขอมาบูทหน่อย,ม,ยออมาบูททีมาบูททีแป้งนึงแป้งนึงมีเรามอ,องหลังอาองหลังอ๋อ баа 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 Bút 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 Đi đâu? What bốt bốt à Bút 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 Đi đâu? bốt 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 bốt

บูนไม่ได้บูนไม่ได้บูนยละปูเลยเบอร์เบอร์ไหมเบอร์ไหมว้าบุดุดุดบดุดสองดัดตอบเดือด cái màn ai kiếp cái màn ấy kiếp ấy 1... ấy kiếp ấy kiếp ấy kiếp We do. bro. The real Kenzo? <laughs> the real Patty Shaw. The battle starts in five. Wood, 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 wood. Four, three, two, one! Shake it up! got that um. extra link. Good job, <laughs> <these fighters. laughs> Bogeys, here they come. We may have to with one <laughs> you need to stop that vehicle in its tracks. <laughs> <laughs>

ไปด้วยแมนัวด้วยัวด้วยเออโกงไม่โกงไม่รู้อ่แต่ขอเพื่อนเพื่อนหมดอะอ้าวอ้าวโว้มากไปไปไปมาไปไปมาอ้้ห

어제도야. 이거 정보. 트랜시. 이거는. 여자 커버보이 커버.

ไปมาหมดแบบ <laughs> ไม่ได้ยิงเลยโคตรเปลืองอ่ะเฮ้ยออกมาสิ <c oughs> เจ็บเจ็บเจ็บ

ไว้บูทโหมดไม่งั้นตายแล้วน่ะนี่นี่แล้วจ้องแจงช่วยด้วยช่วยด้วยเจ็บเจ็บเจ็บหลายรอบแล้วหลายรอบแล้วไม่แล้ว嘛

นโผ่มาจนได้่ะนี่หลายรอบแล้วหลายรอบแล้วล

หนึ่งหนึ่งหนึ่งบยิงให้บยอยู่นี่หว่า <c oughs> บูธละมึงอัดตลอดเวลาเลยไ <c oughs> หมวดหน้าเจ็บเข้าหัวจะเลื่อนไม่ลดเลยฮะบูธีบุทีบูธไปแล้วบูธไปแล้วก่งมาก

ไปขยับก็การเคลื่อนไหวเองก็เออสงสารมากสองตัวแทงลุมอะไปขวามาว่

เดินติงแบกส่วนแมนทิดนั้นบูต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 